4 โรคเงียบที่ผู้ชายไม่มีอาการ แต่ส่งต่อหาผู้หญิงได้ ข้อที่ 1 ครับไวรัส HIV นะช่วงแรก ๆ ของการที่ติดเชื้อเนี่ยอาจจะยังไม่มีอาการก็ได้ หรือว่าเป็นช่วงที่เราเริ่มทานยาต้านแล้วสามารถคุมได้ระดับหนึ่งนะแต่ก็ต้องบอกว่ามันสามารถส่งต่อหาผู้หญิงได้ ดังนั้นที่สำคัญคือเราต้องใส่ถุงยางอนามัยอันนี้สำคัญที่สุดนะครับข้อที่ 2 เชื้อ HPV เนี่ยสามารถติดในผู้ชายและส่งต่อหาผู้หญิงได้ และผู้ชายส่วนมากมักไม่มีอาการ แต่ตัวเชื้อ HPV มักจะอยู่ที่บริเวณผิวของที่มันลูดขึ้นลูดลงของผู้ชายได้ และอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆคือตรงคอของน้องชายครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ผู้หญิงเปิดกางเกงมาลูดลงเจอขี้เปียกนะปิดขึ้นไปเลยครับหามือถือนะครับเออเออเออเดี๋ยวไปเยี่ยมเธอไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาลเลยครับแล้วก็ออกจากคอนโดเขามาโดยด่วนนะครับไม่งั้นมีโอกาสติดเชื้อทั้งหนองในทั้งตัว HPV ได้ ข้อที่ 3 ครับหนองในเนี่ยมันจะมี 2 อันคือหนองในแท้กับหนองในเทียม โดยมากเนี่ยถ้าเป็นหนองในมักจะมีหนอง แต่ถ้าเป็นกลุ่มหนองในเทียมบางเคสประมาณ 40-50%เนี่ยมันอาจจะไม่มีอาการเลยก็ได้ เมื่อไหร่ก็ตามเราไม่ใส่ถุงยางนะครับมันสามารถทำให้เกิดการติดกับผู้หญิงได้ ผู้หญิงเนี่ยจะมีอาการหนองในอุ้งเชิงกรานเป็นฝีในอุ้งเชิงกรานหรือว่าฝีที่รังไข่ได้เลยครับรักษายากมาก ข้อสุดท้ายข้อที่ 4 ซิฟิลิสนั่นเองนะครับในช่วงที่มีการติดเริ่มแรกมันจะมีแผลที่น้องชาย แต่ไม่เจ็บบางครั้งเราก็ไม่ได้สังเกตแล้วมันก็หายไปเลย แล้วก็มีช่วงระยะเวลาที่ไม่แสดงอาการอยู่เป็นหลักปีเลยครับบางคนเป็น 1 ปี บางคนเป็น 2 ปี เคยเจอบางเคสเป็น 5 ปีถึง 10 ปี เราก็เคยเจอ แต่สามารถส่งต่อหาผู้หญิงได้ อันนี้เป็น 4 โรคที่ไม่มีอาการแต่สามารถส่งต่อหาผู้หญิงได้ ดังนั้น key สำคัญคือต้องใส่ถุงยางและต้องป้องกันนั่นเองครับ